จีบหนุ่ม introvert ยังไงให้ติดนะคะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าหนุ่ม introvert จริง ๆ แล้วเนี่ยคือเป็นหนุ่มที่บูชาในเรื่องของการงานมากกว่าสิ่งอื่นใด แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก็บตัว เขามักจะไม่เป็นฝ่ายริเริ่มในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ conversation หรือการชวนคุณไปออกเดท เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักหรือหัวใจสำคัญในการที่จะเข้าถึงเขาได้เนี่ยข้อแรกเลยนะคะ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อมีคุณเข้ามาป้วนเปี้ยนหรือวนเวียนในชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กิจวัตรหรือ routine ของเขาเนี่ยเปลี่ยนไป แต่การที่มีคุณเข้ามาเนี่ยมันกลับส่งเสริมให้ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยดีขึ้น ชีวิตของเขาเนี่ยมีการส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ มีในเรื่องของ positive มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหนุ่ม introvert เนี่ยจะค่อนข้างหวงแหนใน space ส่วนตัวของเขาค่อนข้างมาก ข้อต่อไปนะคะก็อาจจะต้องให้คุณนะเป็นคนที่ช่วย lead เขาในการที่จะชวนไปทำ activities ต่างๆ หรือไปมีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ร่วมกันนะคะ แต่ว่าในคำว่า lead เขาเนี่ยมันอาจจะแค่หมายถึงว่าคุณ initiate something เข้าไปหาเขาไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาหรือกิจกรรมต่างๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะ lead เขาไปในเรื่องของ serious relationship นี่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามมากๆเลยนะคะสำหรับหนุ่ม introvert เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่า reject ทันที เมื่อคุณบอกว่าคุณต้องการ serious relationship หรือว่ามีคำถามอะไรที่มันเกี่ยวกับ relationship ที่มันค่อนข้าง serious นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองไม่พลาดค่ะ